สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สนธิ คชวัฒน์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ ชมรมนักวิชาการสิ่งแวดล้อมไทย ฉายภาพโลกกำลังเปลี่ยนภาพจากโลกร้อนเข้าสู่ยุคโลกเดือด และกำลังไปสู่ยุคกลายเป็นไอ โดยระบุว่าเรากำลังเปลี่ยนผ่านจากยุคโลกร้อนหรือ global warming ที่อุณหภูมิของโลกเฉลี่ยร้อนขึ้น 1-1.5 องศา จากก่อนยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม เข้าสู่ยุคโลกเดือดหรือ global boiling ที่อุณหภูมิของโลกเฉลี่ยสูงขึ้น 1.5 องศา ซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่แล้ว อุณหภูมิในช่วงฤดูร้อนสูงถึง 44-50 องศา เกิดพายุฤดูร้อนถี่ขึ้น เกิดคลื่นความร้อนในประเทศเขตร้อนบ่อยขึ้น น้ำทะเลอุณหภูมิสูงขึ้น จนเกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศปะการังฟอกขาว สัตว์ทะเลตายมากขึ้น เกิดสภาวะสาหร่ายบลูม มีอากาศแบบสุดขั้วมากขึ้น ทั้งร้อนจัด แล้งจัด หรือฝนตกมาก รวมถึงหนาวจัด โรคเมืองร้อนแพร่ระบาด โดยเฉพาะเชื้อมาลาเรีย อหิวาตกโรค ประชาชนอาจประสบปัญหาโรคลมแดด โรคตะคริว โรคลมร้อน วูบได้ง่ายมากขึ้น ทั้งที่อยู่ในที่ร่มลมนิ่ง และหากเรายังปล่อยก๊าซเรือนกระจกเหมือนทุกวันนี้ จนอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกขยับสูงขึ้นเกิน 2 องศา ก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะเข้าสู่ยุคโลกกลายเป็นไอ หรือ Global Vaporization ภายในปี 2050 หรือ พ.ศ. 2593 โดยยุคโลกกลายเป็นไอนั้น เราจะเห็นน้ำแข็งขั้วโลกหายไปจำนวนมาก น้ำทะเลสูงขึ้นจนบางเกาะหายไป เกิดการกัดเซาะชายฝั่งจนหาดทรายไม่เหลือ ระบบนิเวศวิทยาเปลี่ยนแปลงจนสัตว์อยู่ไม่ได้ เกิดโรคจากเชื้อโรคอุบัติใหม่ มนุษย์ตายด้วยโรคระบาดมากขึ้น สอดคล้องกับงานวิจัยหลายชิ้นในต่างประเทศที่ระบุถึงสภาวะการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่ทำให้วัฏจักรของน้ำระดับโลกเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นกระบวนการที่น้ำระเหยกลายเป็นไอในชั้นบรรยากาศและควบแน่นตกลงมาเป็นฝน เริ่มหมุนเวียนไปจนครบรอบอย่างรวดเร็วและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลให้พื้นที่ประสบภัยแล้งขาดแคลนน้ำยิ่งขึ้น เขตมรสุมพายุฝนจะรุนแรงจากเดิมและเกิดอุทกภัยหนักขึ้น น้ำในแหล่งน้ำจืดจะมีแร่ธาตุเจือจางและมีรสจืดกว่าเดิม เพราะปริมาณน้ำฝนที่เพิ่มขึ้น ส่วนน้ำทะเลนั้นจะยิ่งมีความเข้มข้นของแร่ธาตุสูง และมีรสเค็มมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากน้ำระเหยกลายเป็นไอในอัตราที่สูงขึ้น แต่กลับไม่ตกลงมาเป็นฝนในที่เดิม ซึ่งมีอุณหภูมิสูงขึ้น เช่นเดียวกับแบบจำลองภูมิอากาศโลก ซึ่งเคยคาดการไว้ก่อนหน้านี้ว่า ในทุก1 องศาเซลเซียสที่โลกร้อนขึ้น จะส่งผลให้วัฏจักรของน้ำหมุนเวียนอย่างรวดเร็วและรุนแรง7%ซึ่งหมายความว่าพื้นที่ชุ่มชื้นจะเผชิญพายุฝนหนักกว่าเดิม7%และพื้นที่แห้งแล้งจะยิ่งเผชิญสภาพอากาศที่แห้งจากเดิม7%นั่นเอง